ยอมไม่พูดแน่นะ เจ้าเคยจับยาเสพติดด้วยมือของตนหยิบยื่นขายให้ผู้อื่น
สถานสุรัน
ขายน้อยไปไหม ใช้คำว่าค้าได้ไหม
ผู้หญิงผู้เดียวถูกเลือกขึ้นมา
แค่นั้นไม่ต้องอธิบาย อธิบายไม่มีประโยชน์ เมืองแห่งเรามันจดอยู่แล้ว เจ้าไปแก้ซะ แต่สิ่งที่เราอยากจะเตือนเจ้า อยู่ดีๆนะ เส้นเลือดในสมองแตกปึ้ง เมื่อถึงคากรรมมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะการค้าขายในสิ่งเหล่านี้เราไม่ได้ริบเรือนเจ้าด้วยเรื่องทรัพย์ แต่เราจะริบเรือนเจ้าด้วยเรื่องโรค แต่พอสูญเสียชีวิตไปแล้ว เราไม่ได้มีเรื่องโลกและเรื่องทรัพย์ เราจับเจ้าเข้าสู่เรื่องของเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วแก้ไขอะไรได้แก้ซะ จากหนักมันจะกลายเป็นเบา แต่ทำไงได้ก็ทำไปแล้วอะทำไปแล้วมันจะแก้ทั้งหมดเลยมันก็ไม่ยุติธรรมไหมแต่มันจะกลายจากหนักจะกลายเป็นเบา มันจะเป็นอย่างนั้น